ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้พบกับแม่ติ๋มเชฟประจำบ้านอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่ติ๋มจะ พาทุกคนนะคะ มาช่วยแม่ติ๋มปอกขนุนค่ะนี่นะคะ ขนุนสุกนะคะ แม่ติ๋มตัดวันนั้นได้2 วันนะคะ นี่เขาหอมแล้วค่ะเขาสุกแล้วนะคะ ขนุนค่ะ แม่ติ๋มปลูกไว้หลังบ้านนะคะ ปลูกมาถึง6 ปีแล้วนะคะ แต่เขาเพิ่งออก เพิ่งทำผลงานให้นะคะ ปีนี้เขาก็ออกมาหลายลูกด้วยนะคะ ออกมาประมาณ10 กว่าลูกค่ะ12 ลูกนะคะ ค่ะ12 ลูกที่ออกมา
คือแม่ติ๋มเคยถ่ายไว้ในคลิปสั้นนะคะ ที่ว่า12 ลูกนะคะ ที่ว่ามันเต็มต้นเลยค่ะ และต่อจากนั้นก็คือว่าแม่เขาก็เอามาทำคลิป อาหารด้วยนะคะ เอาลูกเล็กๆ เพราะว่า มันจะซ้อนกันเยอะใช่ป่ะแม่
ใช่ มันซ้อนกันเยอะค่ะ แล้วตอนนี้แม่ติ๋มก็ออกไปบ้าง เมื่อ ครั้ง วันนั้นนี่เป็นอาทิตย์ที่แล้วเนาะ มันก็สุกลูกหนึ่งนะคะ แต่ว่า มันถูกกระลอกเจาะค่ะ ลูกไม่โตเท่าไหร่ มันได้กินไม่เยอะ แม่ติ๋มก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะคะ ไม่ได้ถ่ายคลิป แต่วันนี้นี่เต็มลูกเลยค่ะ ผลงานนะคะ ดูนะคะว่าผลงานจะเป็นยังไงนะคะ มาดูด้วยกันนะคะแม่ติ๋มจะปอก
ลูกนี้ได้ทันถ่ายคลิปเพราะว่า พอลูกนั้นโดนเจาะเสร็จแม่ก็เลยจ้องเลยทีนี้
ใช่ค่ะกลัวจะไม่ดี อันนี้ก็เกือบแล้วค่ะนี่ค่ะ เนี่ยเกือบแล้วค่ะเนี่ยเกือบแล้วค่ะเนี่ยเกือบจะไม่ได้ เนี่ยเขาเจาะเนี่ยค่ะ กระรอกเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ก็ดูนะคะผลงาน อันนี้มีดแม่ติ๋มต้องใช้น้ำมันพืชทาก่อนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ยางขนุนติดนะคะ ค่ะ มาดูกันเลยนะคะว่าจะเป็นยังไง อันนี้ก็สำหรับวันนี้เราผ่าเสร็จนะคะ เดี๋ยวก็มาดูกัน
เดี๋ยวเรามาลุ้นเนื้อไปด้วยกันค่ะ เพราะว่าเป็น ลูกที่สองที่ได้กินเนื้อนะคะ เพราะลูกแรกได้กินนิดเดียว แล้วเป็นพันธุ์อะไรแม่รู้ป่ะเนี่ย
อันนี้เหลืองบางเตยค่ะ
เหลืองบางเตย เราไปดูใกล้ๆ
อันนี้เหลืองบางเตยนะคะ ค่ะ ไอเราก็ผ่าไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า เอาตามที่เราเป็นเนาะตามที่เราทำเป็นนะคะ นี่นะคะ เราเช็ดแล้วยางมันก็เขาก็จะไม่ค่อยมีนะคะนี่นะคะ ต้องเอานี่เช็ดนะคะ ค่ะ
แต่กลิ่นหอมแบบหอม หอมในบ้านหอมมากๆเลย
เดี๋ยวดูนะคะว่าผลงานเขาจะเป็นไงนะคะเราก็ยังไม่รู้
เห็นความสีเหลืองทองแล้วนะเพื่อนๆทุกคน
ดูนะคะ
6 ปีที่รอคอย
ช่วยกันลุ้นนะคะ แรงก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เนี่ย
ลุ้นไปกับแม่ติ๋มค่ะลุ้นช่วยแม่ติ๋มด้วยค่ะ
อุ้ย
ว้าว
ดู
ดีเหมือนกันนะแม่
ว้าวดูเลยเพื่อนๆดูเลยค่ะลูกๆหลานๆ ผลงานมองดูค่ะนี่นะคะ
ว้าว
นี่นะคะ โอ้ยใครอยู่ใกล้ๆก็มานะคะ
ว้าว
โอ้ยดูสวยงามอยู่ลูกเอ้ย <laughs> โอ้ย ดีอยู่ดีอยู่ นะคะ นี่ นะคะ เดี๋ยวดูนะคะว่าเป็นยังไง
ใช้ได้อยู่นะเนี่ย
โอ้
คือลูกนี้ตั้งแต่เราเก็บยันเราเอา ไปผึ่งไว้จนมันสุกเลยนะคะเนี่ย
ค่ะ
แป๊บเดียวเองพอผลไม้อะไรที่มันแก่จัดเราไปวางไว้แป๊บเดียวมันก็สุกมันก็หอมแล้วนะแม่นะ
นี่แค่2 วันเนี่ยดูสิ
ว้าวเนื้อสวยมากเลยอะ
เนื้อสวยสวยนะ
เหลืองมากเลยค่ะทุกคน
เนื้อเหลืองนะคะ
ว้าว อ๋อเขาต้องตัดแกนออกอย่างนั้นเหรอแม่
ใช่
ว้าวก็เหมือนที่เขาตัดขายแหละ
สวยไหมสวยไหม
ใช่ใช่
ทำไงแม่เก่งไหมล่ะเนี่ยดูสิเนี่ย เห็นไหม เนี่ย
กดไลค์ให้แม่ติ๋มหน่อยนะคะถ้าว่าแม่ติ๋มเก่งนะคะ
อย่าลืมนะคะกดไลค์กด love ให้แม่ติ๋มด้วยนะคะนี่นะคะ นะคะนะคะนี่นะคะ
โอเค
เดี๋ยวดูนะนี่อีก
ว้าว
นะคะ
สีสวยอะ ดีนะวันนั้นแม่ตัดมาก่อนนะ
เหลือง
ว้าว
ว้าว สวยไหมคะ
สวยมากเลย
สวยไหมคะ ดูสินี่นะคะนี่ โอ้ย
นี่นะคะ ได้เยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆทุกคนลูกหนึ่ง
ขนาดลูกไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะเนี่ยนะ ลูกไม่ค่อยโตเท่าไหร่
แต่ก็ใหญ่ใหญ่สุดแล้วที่มี <laughs> ใหญ่กว่าเพื่อน นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
โอเคสวยงาม
สวยไหมคะ
นี่นะคะที่แม่เขา เจาะออกมา
ค่ะอันนี้แม่ติ๋มจะแกะชิมดูนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ
รสชาติ เป็นไงแม่
หวานค่ะหวานกรอบค่ะหวานกรอบหอมมากๆเลยอร่อย เราซื้อที่ตลาดมายังไม่ได้อย่างนี้เลยนะคะเนี่ย
ใช่สีสวยด้วยนะคะเนี่ย
ทุกคนมากินกับแม่ติ๋มนะคะ มากินได้เลยนะคะนี่นะคะเนี่ย แกะง่ายๆค่ะแล้วก็เอาไส้ข้างในมันออกด้วยนะคะเนี่ยอย่างนี้นะ
ไม่เป็นยางเลยนะแม่นะบางทีหนูเห็นที่เขาขายมียางติดด้วย
เนี่ยนะคะ เขา นี่นะคะ
คือบางทีถ้ามันหวานมากๆแม้แต่ซังเขาเรียกซังใช่ป่ะแม่
ใช่
ซังมันก็ยังหวานเลยค่ะเพื่อนๆ
ซังมันก็หวาน นะคะ ซังถ้าซังใหญ่ๆหนาๆแล้วก็ไม่ต้องเอาทิ้ง เนี่ยซังอย่างนี้ก็หวานนะ เนี่ยหวานอยู่ซังเนี่ยเดี๋ยวลองชิม หวานอยู่ชิม นะ
เนื้อไม่เละเลยค่ะหวาน อร่อย
พูดอยากจะให้อยู่ใกล้ๆเนาะจะได้ให้กินกันนะ เนี่ยอันนี้ซังมันยังมีอยู่แต่ว่ามันหวานแล้วก็เอาไว้อย่างนี้เลยนะ นี่นะคะเราผ่าอย่างนี้ค่ะนี่ค่ะแกะอย่างนี้ค่ะนี่ค่ะ แล้วก็เด็ดเอานี่ออกนะคะเนี่ย ข้างในนี่ค่ะ
แล้วเม็ดมันนะแม่ เม็ดเราเก็บไว้ไหม
เม็ดนี้เราก็เอาไปต้มกินได้นะคะต้ม นะคะนี่ค่ะ เนื้อหนาหนาเนี่ยค่ะ
เพื่อนๆบางคนอาจจะเคยกินแล้วก็ไม่เคยกินเนาะแม่เนาะ
ใช่
เม็ดขนุนเอาไปต้มมันจะออกมันๆแล้วเราใส่เกลือมันก็จะออกเค็มๆมันๆอร่อยไปอีกแบบ
ค่ะ อร่อยค่ะ
งั้นเดี๋ยวให้แม่เขา แกะขนุนก่อนนะคะขอตัวแกะขนุนช่วยแม่ก่อนนะคะ
เดี๋ยวแกะขนุนก่อนค่ะ
ค่ะ
เม็ด
ใช่เก็บไว้
ค่ะทุกคนนี่ค่ะ ผลงานนะคะ6 ปีที่รอคอยนะคะ ผลงานออกมานี่นะคะ วันนี้ได้กินสมใจแล้วค่ะนะคะค่ะนะคะแล้วก็ได้เม็ดนะคะนี่เม็ดค่ะ เม็ดแม่ติ๋มก็จะเอาไปต้มนะคะค่ะ
เม็ดไม่เยอะเลยค่ะ ถ้าเทียบกับเนื้อ
เม็ดไม่เยอะ งานเนื้อได้เยอะค่ะ ทุกคนมากินกับแม่ติ๋มนะคะค่ะอยู่แถวนี้ก็มาเลยนะคะ ค่ะ ค่ะแม่ติ๋มขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ชอบคลิปนี้แม่ติ๋มก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งๆให้แม่ติ๋มด้วยนะคะ แม่ติ๋มขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาเป็นกำลังใจ และก็ที่เข้ามารับชมช่องแม่ติ๋มนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะ ค่ะ